ภูมิคุ้มกันที่ฉันนั้นจะให้เธอมีดีนะเออ เพราะรักและห่วงใยภูมิคุ้มกันที่ฉันนั้นได้ให้ไปมีเต็มหัวใจ รับไว้ดูแลกันและกัน
ก็จะสายก็จะสบายไม่สับไม่สน
ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใครไม่ป่วย
ยกมือขึ้นค่ะ
ยกมือขึ้นครับพวกเราและทีมงานนะครับอยากให้คนป่วย
น้อยลง
น้อยลงครับผมวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของประเทศอินเดียครับผม
อู้อินเดียเหรอคุณหุยดิฉันคิดไปถึงบอลิวูดเลยนะ
อ่า บอลิวูดเลยใช่ไหมโอเคโอ้โห
เอ อ
เนี่ย
อันตรตะตะ
ประเทศ
ฮืออิตาเลีย
เดี๋ยวพอแล้วพอแล้วคุณนะครับจริงๆแล้วประเทศอินเดียเนี่ยเขามีวิธีการนี้ดูแลน้ำหนักแบบพิเศษครับคุณ
อ๋อถึงว่าสิคุณคนที่เต้นเนี่ยนะไม่มีใครอ้วนเลยแล้วแบบว่ารูปร่างเขากระชับนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ผอมผอม
อืม อ๋อ ครับ อืมใช่ใช่
อาจเจ้าเนื้อนิดนึงแต่ก็ไม่มีใครที่ดูอ้วนมากนะ
ใช่เขาเรียกว่ากระชับ fit firm นะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วมีผลไม้ชนิดหนึ่งที่ประเทศอินเดียนะครับสามารถดูแลน้ำหนักคือทำให้น้ำหนักเนี่ยคงที่หรือว่าลดลงได้แล้วก็ไขมันลดลงด้วยประเทศไทยก็มีผลไม้ชนิดนี้เขาเรียกว่าส้มแขก
เออ ค่ะ ส้มแขกอ้าวแล้วทำไมเออก็อย่างที่คุณบอกในไทยก็มีทำไมต้องอินเดีย
อืม แต่ส้มแขกอินเดียเขาบอกว่าปลูกแบบออร์แกนิกอันนี้คือออร์แกนิกคือสะอาดปลอดภัยไม่มีสารเคมีแต่นะครับแต่ว่าส้มแขกชนิดนี้พิเศษก็คือว่าจะช่วยให้ดูแลน้ำหนักได้ดีกว่าปกติคือสามารถเผาผลาญ burn เอาไขมันได้มากกว่าปกติครับ
อืม ค่ะ อ๋อเหรอ โอ
อืม้
ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะใครที่มีปัญหาเรื่องของสัดส่วน
อืม ครับ
ไม่โอเค
อืมไม่กระชับ
อ้วนอยู่เออไม่กระชับนะคะ
อืมต้นขาใหญ่แขนใหญ่พุงใหญ่
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนเนาะนะคะอ่ะไปเลยค่ะ
ครับผม ไป ไปเลยครับ
คือส้มแขกเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นไขมันให้แตกตัว
อือฮึค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยตัวนี้ไลโปทวินดีมากทั้งบล็อกและ
อืม
burn และแถมแบบสวยขึ้นเพราะว่ามีการเหมือนก็บอกว่าเราดีท็อกของเสียจากร่างกาย
เปล่งปลั่งเหมือนเดิม
ผิวพรรณเราจะเปล่งปลั่งคอลลาเจนเราก็จะดีค่ะ
คือพี่แคทมาเห็นน้องอ้อมเนี่ยพี่แคทบอกเอาเลยน้องอ้อม
อืม ใช่อ้อมก็แบบเหมือนเห็นเห็นพี่เขาแบบว่าเหมือนรูปร่างดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ้อมก็เลยไป
อืม
ค่ะ
ถามว่ามีเคล็ดลับอะไรอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าอันนี้เลยตัวนี้เลยไลโปทวินประมาณสองสัปดาห์ก็เห็นผลแล้วนะ
เออดูแลยังไง อืม ครับ
อืม
เอวเอวเห็นเป็นเอวแล้วก็พุง
อื
อ๋อ
ยุบลง
ม
ครับ
ค่ะ
ต้นขาก็รู้สึกว่ามันกระชับขึ้น
ใส่กางเกงยีนได้อะไรอย่างงี้
โอ้โหใช่เสื้อผ้าจากที่แบบเฮ้ยมันใส่ไม่ได้แล้วอะไรอย่าง
อืม
เอออืม
เงี้ยแล้วก็มาใส่ได้
อืม
ชิลสวย
โอ
ส่วนเลย้
สารสกัดจากผลส้มแขกอินเดียจะช่วยกระชับรูปร่างได้อย่างไรติดตามชมในใครไม่ป่วยยกมือขึ้นวันนี้เลยค่ะ
ชีวิตดีมีความสุขใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
ทำไม แปด ใน สิบ ของแพทย์แนะนำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ตามที่เราเคยเข้าใจว่าทานน้ำมันมะพร้าวแล้วมีผลเสียต่อร่างกาย แท้ที่จริงแล้วเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เพราะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเป็นกรดไขมันอิ่มตัวที่ไม่ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระและทรานส์แฟต และด้วยความเป็นกรดไขมันสายกลาง จึงเปลี่ยนเป็นพลังงานได้อย่างรวดเร็ว ย่อยและดูดซึมได้ง่าย ซึ่งแตกต่างจากน้ำมันพืชชนิดอื่น เราจึงใช้รับประทาน oil pulling บำรุงผิวและเส้นผมเพราะเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งจากปาริสุทธิ์ที่สำรวจโดยแพทย์ในประเทศไทย ปาริสุทธิ์คุณภาพที่คุณไว้วางใจ
ผมเป็นคนใส่ใจสุขภาพครับ เพราะด้วยหน้าที่การงานที่ต้องทุ่มเททั้งร่างกายและสมอง ยิ่งต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ เคล็ดลับของผมไม่ยากเลยครับ ผมเลือกทานสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่เป็นประจำทุกวันครับ เพราะอุดมไปด้วยโปรตีนเข้มข้น วิตามิน แร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระ และกรดอะมิโนครบทั้ง สิบแปด ชนิด ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายและสมอง ภูมิคุ้มกันดี ชีวิตคุณก็มีความสุขได้ครับ ด้วยสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่ใส่ใจสุขภาพใช้เฮอร์บาเล่
ชีวิตดีมีความสุขใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
ปาริสุทธิ์น้ำมันมะพร้าวออร์แกนิกสกัดเย็นคุณภาพที่คุณไว้วางใจ ศาสตร์อโรมาเทอราปีกลิ่นหอมล้ำค่าที่นำพาความงามตามแนวธรรมชาติบำบัดสู่คุณ ใส่ใจสุขภาพใช้เฮอร์บาเล่ ดิอโรคยาคลินิกเราจริงจังเรื่องการนวดหนังสือใครไม่ป่วยยกมือขึ้นฉบับพกพาเล่มสองไม่ต้องจ่ายแพงแต่สุขภาพแข็งแรงแบบสุดๆหาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และบุ๊กสมายทุกสาขาดิอโรคยาช็อปร้านจำหน่ายสินค้าสุขภาพและยาแผนโบราณ รูปร่างดีด้วยสุดยอดอาหารเสริมออร์แกนิกไลโปทวิน
กลับเข้าสู่รายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการดูแลน้ำหนัก แล้วก็รูปร่างให้ได้สัดส่วนครับผม
ถูกต้องค่ะหมอนัทขาตอนนี้นะคะเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปตรวจเช็คสภาพน้ำหนักกันก่อนดีกว่า
ครับ อืม
นะคะกับนายแพทย์ท่านนี้ค่ะขอต้อนรับคุณหมอสรรเสริญหัวใจค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและความงามค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอค่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับคุณหมอ
ะ
ครับผม
ครับ เห็นว่าคุณหมอเนี่ยดูแลในเรื่องของผิวพรรณนะครับแล้วก็เรื่องของคลินิกที่เกี่ยวกับเรื่องของความงามใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม อ่าใช่ครับ
อืมรวม
อ๋อ
ผม
ไปถึงเรื่องของการที่ทำให้หุ่นดีด้วย
อ่าแน่นอนใช่ครับผม
ลดน้ำหนักด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ปัจจุบันนี้คนไข้เยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักนอกจากเรื่องของผิวพรรณเรื่องสิวฝ้าต่างๆแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
ครับ
เรื่องของน้ำหนักก็เป็นเรื่องมาแรงตัวหนึ่งแล้วก็
อืม
รวมทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะฮะตอนนี้
ครับ
อือฮึ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยค่อนข้างจะดูแลตัวเอง
ครับ
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างจะ concern เกี่ยวกับเรื่องของว่า
อืม
ทำยังไงถึงจะลดน้ำหนักได้โดยวิธีถูกต้องแล้ว
ครับ
อ๋
ก็ได้สัดส่วนกระชับ
อืม
อ
บางคนเนี่ยดูแล้วไม่อ้วนก็จริงฮะแต่ว่าส่วนเกินค่อน
อ๋อ ครับ
เออ
ข้างเยอะฮะไม่ว่าจะเป็น
อา
ค่ะ
พุงแขนต้นขาอะไร
อืม
อ๋อ
เป็นต้น
มีไหมลองเช็คดูสิ
ฮะ
<laughs> ทำไมอึ้งอย่างนั้นล่ะ
<laughs> แหมไม่อยากไม่อยากไม่อยากนั่นเลย
เอออยากด้วยมี
คือมันมีมันมีนะ
ครับผม
เหมือนกันสิ
จริงๆเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของวิธีการลดน้ำหนักเนี่ยมีไม่กี่วิธีหรอกใช่ไหมครับก็มี
อืม
ใช่ครับ
ออกกำลังกาย
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็นอนเร็วๆกินน้ำเยอะๆอะไร
เอ
ฮะ
อย่างเงี้
ออด
ครับ
ยนะครับ
อาหารก็ด้วยเออ
เอออย่างเงี้ย
อ่าใช่
ใช่ไหม
นะครับแต่สมัยนี้มันมันมีมากกว่านั้นใช่ไหม
ครับ ค่ะวิวัฒนาการค่อนข้างเยอะครับตอนนี้ปัจจุบันก็คือเหมือนมีเทคโนโลยีใหม่ๆเยอะแยะไปหมดฮะ
ครับผมอืม ครับ อืม
อืมค่ะแล้วอย่างผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยความอ้วนหรือว่าสัดส่วนบริเวณที่อ้วน
ครับผม
อืม
ฮะ
ซะส่วนใหญ่เนี่ยมันมีต่างกันไหมคะคุณหมอคะ
ก็ปกติก็ต้องรู้ก่อนว่าผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยฮอร์โมนต่างกันอยู่แล้วนะฮะส่วนหนึ่งก็มันก็จะมีหลักๆสองอย่างก็คือเขาเรียกว่าอ้วนลงพุง
ค่ะ
อ้วนลงพุงครับ
อ้วนลงพุงเนี่ยภาษาอังกฤษเรียก android obesity หมาย
ครับ
อืม
android เนี่ยมันคือ androgen เนี่ยนะฮะก็คือ
อา
ค่ะ
เป็นฮอร์โมนของผู้ชายอยู่แล้วก็จะอ้วนลงพุงส่วนผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ้วนอ้วนลงพุงก็มี
ครับอืม
อ่าฮะ
มีได้ด้วยเพราะผู้หญิงบางคนก็จะมีลักษณะของฮอร์โมนเพศชายที่เด่นขึ้นมา
โอ้โหสมมติจะเป็นฮอร์โมนเพศ
ใช่ใช่
อ๋อ
ชายเด่นเหมือนกันค่ะ
ฮะก็จะเป็น
ใช่ครับ
ลงพุงเหมือนกัน
มีเป็นสิวมีขนเยอะมีอ้วนลงพุงอีกอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นลักษณะอ้วนที่เป็นเขาเรียก
เออ
gynoid gynoid แปลว่าผู้หญิงเป็นนรีเวชนะฮะ gynoid type ก็คือจะอ้วนเป็นช่วงสะโพกช่วง
อ๋
อ๋อ
ก้นบั้นท้ายเป็น pear shape เป็นลูกแพร
อ อ๋อ
อ๋อ
ใช่
ก็คือบริเวณที่บ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
เลย
ใช่
ครับ
คะอืม
ใช่ครับ
ต้นเหตุของความอ้วนในลักษณะกลุ่มทั้งสองแบบนี้นะครับมันมาจากไหนครับ
ฮะ ใช่ อันนี้ สำสำคัญเลยคือทั้งสองแบบเนี่ยสาเหตุเดียวๆกันฮะก็คือส่วนหนึ่งคือกรรมพันธุ์ฮะอันนี้เป็นอะไรที่เป็น
ครับ ครับ
genetic เนี่ยเราพ่อแม่เราให้มาอยู่แล้วก็เราก็จะทำอะไรไม่ได้ตรงนี้
อืมหลีกเลี่ยง
อา
ก็ต้องใช่
ยากอ่ะยังไงก็ไม่ได้
ใช่ฮะแล้วก็เรื่องของอาหาร
<laughs> ค่ะ
ครับ
สำคัญรองลงมาเป็นอาหารก็คือประโยคที่ว่า you are what you eat เนี่ยสำคัญเลยฮะ
ครับ
อืม
ก็คือกินยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาหารนี่สำคัญมากต้องต้องพิถีพิถันแล้วก็มีวินัยในตัวเองที่จะต้องอะไรจะเข้าปากเราแต่ละอย่างต้องคิดดีๆเลยนะฮะ
ครับ อืม อืม
เออ
บางคนเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการเห็นว่า
ครับ
ค่ะ
เออตรงนี้เนี่ยน่าจะลดความอ้วนได้จริงๆแล้วถ้า รีวิวลึกๆแล้วเนี่ยพวกนี้นอกจากจะมีน้ำตาลผสมอยู่ซ่อนอยู่ด้วยแล้วเนี่ยอาจจะมีผลเสียต่อร่างกายเยอะแยะไปหมด
ครับ ครับ อืม
อืมมีผลข้างเคียงหลาย
ฮะ ใช่
ครับผม
อย่าง
สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของออกกำลังกายฮะ
อือฮึ
อืมถ้าสมมุติว่าผมอ้วนแล้วเดินเข้าคลินิกคุณหมอนะครับหรือว่าเนี่ยคุณนกเนี่ยอ้วนแล้วเดินเข้าคลินิกคุณหมอเนี่ย
ฮะ ฮะ ฮะ
ค่ะ
นะครับ คุณหมอจะต้องทำยังไงก่อนครับเริ่มต้น
ทั่วๆไปฮะต้องซักประวัติตรวจร่างกายอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ครับ
ซักประวัติก่อนชีวิตประจำวันกินอะไรบ้าง
ครับ
activity แต่ละวันมีอะไรบ้างเนี่ยครับ
อือฮึค่ะ
น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่เพื่อที่เราจะมาสามารถคำนวณมีตัวชี้วัดนะฮะว่าจะอ้วนระดับไหนหนึ่ง
ครับ ครับ
สอง สามหรือว่าแค่น้ำหนักเกินเฉยๆหรือ
อ๋อ
ครับ
ว่าแค่ไม่ได้สัดส่วน
อืม
ฮะ
เออฮะ
ครับ
ที่เขาเรียกว่าบี
ค่ะ
เอ็ม ไอ เคยได้ยินไหมฮะ
บี เอ็ม ไอ อา
ค่ะ
Body Mass Index นะฮะก็คือ
ครับ
ค่ะ
เอาน้ำหนักกับส่วนสูงมาคำนวณแล้วเราก็จะรู้ว่าคนนี้นะอ้วนระดับไหนหรือว่าแค่น้ำหนักเกินเท่านั้น
อืม อ
นะฮะยังไม่ต้อง
อ๋อ
ืม
รีบร้อนก็ได้นะฮะ
วัดออกมาแล้ว
ค่ะ
บี เอ็มไอ
ใช่
แบบเกินขึ้นมาเยอะเลยนี่ทำไงก่อนนะครับคุณหมอ
ใช่ใช่ครับ ก็อันดับแรกก็อย่างที่บอกว่าต้องซักประวัติก่อนถ้าเผื่อว่าเรื่องอาหารยังไม่เหมาะสมก็ต้อง
อืม อ๋อครับ
ค่ะ
ปรับอาหารปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใช่
ปรับอาหาร
อือฮึ
บางคนเนี่ยก็คิดว่า คุมอาหารแล้วชัดเจนเรียบร้อยแต่ว่าด้วยของความรู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรต่างๆบางคนว่าเออกินอาหารเนี่ยฉันว่าอย่างเงี้ยไม่อ้วนแต่ว่าบางคน
ครับ อืม
อ่า
กินแต่ผลไม้ผลไม้บางอย่างก็จะมีน้ำตาลเยอะนะฮะมันก็เหมือน่เราได้แป้งได้น้ำตาลทั่วๆไปนะฮะบาง
ค่ะ ใช
อืม
อย่างก็อย่างเช่นขนมปังหนึ่งแผ่นเนี่ยก็เหมือนข้าวหนึ่งจานละก็เหมือน
ครับ
อืมมันเป็นแป้งเหมือนกันเนาะ
ค่อนข้างเยอะใช่แต่จริงๆแล้วถามว่ากินแล้วอิ่มมากไหมก็
ครับ
ไม่ได้อิ่มทำให้เรายิ่งยิ่งกินยิ่งกินเข้าไปอีกปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะสังคมเมืองนะฮะสิ่งแวดล้อมเนี่ยทั่วไปเร่งรีบไปหมดแล้วก็ทุกอย่างสบายมากเนี่ย activity คนเรามันลดลง
อ๋อ
อาหารก็ไม่ได้เลือกมากก็ต้องรีบๆกินละโดย
ค่ะ
ครับ
อืม
เฉพาะพวกฟาสต์ฟู้ดที่เป็น junk food ทั้งหลายแหล่เนี่ยพวกนี้มีผลเสียทั้งนั้นแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
ก็เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเรา เดี๋ยวนี้กดกดอะไรก็ได้แล้วเนาะไม่ต้องออกแรงอะไรเลยเพราะว่า
อืม
อา
ค่ะมันสบายเกินเดี๋ยวนี้
activity น้อยมากใช่ใช่ครับไม่ไม่มีการออกกำลังกายใดๆเลยพวก
อืม อ๋อ
<laughs> ค่ะ
นี้เนี่ยเหมือนว่าเรา
เออ
intake เข้าไปเนี่ยก็จะ output ที่ออกมาเราไม่ได้ใช้เลยเหมือนเราก็เก็บเก็บเก็บ
ครับ อืม
อืม
เพราะเนี้ยเก็บน้ำตาลเข้าไปมันก็จะไปเป็น
ครับ
fat นะฮะ
อ
อืม
กลูโคสที่
ืม
ส่วนเกินเนี่ยเขาจะมาเป็น fat ก็จะไป
อืม
สะสมตามส่วนต่างๆที่เราไม่ต้องการอย่างเช่นพุง
ครับ เออ
ค่ะ
บั้นท้ายต้นแขนต้นขาเป็นต้นนะฮะ
ครับ อืม
ค่ะเวลาที่แบบว่าเอ่อโยโย่เนี่ยอ้วนขึ้นมาหนักกว่าเดิมเรื่องของผิวพรรณที่จากก่อนหน้านี้คือมันสู้ไปแล้วพอมันอ้วนมากขึ้นแล้วผิวพรรณเรามันจะจะเป็นยังไงคะ
ฮะ ใช่ มันจะเป็นแบบเหมือนเหมือนคนบวมแล้วฮะคราวนี้บวมแบบอ้วนไม่มีไม่มี
ครับ
เหรอ
น้ำไม่มีนวลเป็นซี่ๆ
โอ
ครับอา
อ้วนแบบบวม้น้ำบวมอะไรใช่
แล้วมันมีแบบผิวแตกลายอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่อย่างนั้นเลยฮะเวลาเวลาเรายุบเร็วพองเร็วเนี่ยนะฮะ
ว้าย
ครับ
มันผิวเราแตกลายแล้วเรื่องของ
ผิวจะแตก
ยุบ
ผิวแตกลายนี่รักษายากมาก
อื
เป็นแล้วค่อนข้าง
ม
อ๋อ
จะรักษายาก
ครีมเคิร์มอะไรใช้ไม่
ยากเหมือนกันเนาะ
ไม่ค่อยก็ช่วยนิดหน่อยฮะช่วยนิดหน่อยแต่ว่าทางที่ดีคือต้องลด
ได้แล้วเซ เซรั่มอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
ค่อยๆ
ครับ
ค่อยๆเนาะ
ใจเย็นๆฮะเปิดปรับเปลี่ยน
อ๋อ
อืมอย่ารวดเร็ว
พฤติกรรมกันไปแล้วก็ให้ร่างกายเราชินไปกับวิธีการของเราที่จะทำ
ครับ ค่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่
ถ้าสมมุติว่าเป็นวิธีแบบอาหารเสริมครับคุณหมอครับแบบนี้จะปลอดภัยไหมครับ
ส่วนหนึ่ง ปลอดภัยฮะอาหารเสริมเนี่ยปกติที่ที่เขาจะทำมาแล้วก็เหมือนให้ผู้บริโภคให้คนไข้ต่างๆที่จะเข้าไปได้เนี่ยนะฮะกินเข้าไปได้เนี่ยใช้ได้โดย
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ปลอดภัยเนี่ยพวกนี้คือจะต้องมีการของผ่าน อย.ผ่าน เอฟ ดี เอ approve อะไรต่างๆนานาอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ฮะค่อนข้างจะปลอดภัยแต่นี้เราก็ต้องเลือกละ
ค่ะ
อา
ว่า active ingredient ตัวนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารอาหารอะไรก็ตามที่มีผลเกี่ยวกับน้ำหนักเนี่ย
ครับอืม
active ตัวนั้นเป็นอะไร
อืม
โอเค
action ยังไง
อือ
ใช่แต่
นะฮะต้อง
หือ
อย่างวันเนี้ยที่ที่เราจะนั่งพูดกันก็คือเรื่องของบุกอะไรอย่างเงี้ยตัวหัวหัวบุกใช่ไหมที่เรา
ศึกษา อ่า ฮะ
ค่ะ
อ่า
ต้องพูดกันวันนี้คุณหมอว่าเป็นยังไงบ้างอะครับ
ก็ผงบุกเนี่ยนะฮะก็ใช้กันมานานละค่อนข้างเหมือนเป็นไฟเบอร์อย่างหนึ่งก็คือกินแล้วก็จะค่อนข้างเหมือนเราจะไม่หิวมากละ
อืม อืม ครับ
เออ
ครับ
อิ่มก็เราก็ช่วยดูดดูดใช่
รู้สึกอิ่ม
อืม
ครับแต่
อ๋อ
ครับ
ว่าปัจจุบันนี้ค่อนข้างแพร่หลายเยอะบางทีเยอะเกินไปเราต้องดูว่าลักษณะของเกรดของ
ค่ะ
เออ
ยาเหมือนเรายาซื้อยาตามท้องตลาดเนี่ยฮะก็เราก็ต้องดูว่ายาไหนเชื่อถือได้เชื่อถือไม่ได้ไง
อือหือ
ครับ
ค่ะเกรดอะไรนะ
ครับก็
อ๋อ
ใช่ครับ
คะค่ะอีกอย่างหนึ่งอันนี้ส้มแขกอุ้ย
อืม อา
ฮะ
เห็นแบบว่ามีเยอะเลยเนาะเราได้ยินกันบ่อยมากเลย
นั่นน่ะสิครับ
อืมช่วงส้มแขกก็พูดกันเยอะเนาะตอนนี้เพราะว่ามันก็
เออ ใช่
ครับ
จริงๆเราเป็นผลไม้พื้นบ้านเนาะมันจะมาจากประเทศอินเดียใช่ไหมแต่เมืองไทยนี่จะหาได้ตามภาคใต้เยอะ
ค่ะ ค่ะ อื
ครับ
เป็นสมเป็นผลส้มแขกก็
ม
อืม
เขาชื่อกาซิเนียนะฮะถ้าเรียกง่ายๆเป็นภาษาที่
ค่ะ
ครับ
คนทั่วๆไปรู้จักเนี่ยก็คือกาซิเนีย
อืม ครับ
ก็คือมีเป็นผลส้มแขกก็เป็นผลไม้รสเปรี้ยวชนิดหนึ่ง
อือ
ครับ
ทีนี้ active ingredient ที่ว่าเนี่ยคือผลตัวส่วนประกอบหลักของเขาที่จะใช้ในเรื่อง
หือ
อา
ของให้ได้สัดส่วนและลดน้ำหนักเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เขาเรียก hydroxycitric acid เป็นกรดชนิดหนึ่งเหมือนที่เรา
อาเป็นไง
ค่ะ
รู้จัก เอ เอช เอ บี เอช เอ กันแล้วเนาะ
ค่
ครับ
อันนี้เหมือนผลัดเซลล์ผิวให้
ะ
อา
ผิวขาวใสอันนี้ก็เป็นกรดอีกตัวหนึ่งฮะนำมาใช้ในเรื่องของลดความอ้วนได้
ครับ
อ
ใช่ครับ
อ๋อ
ืม
เอช ซี เอ Hydroxy Citric Acid
เอช ซีเอครับคือ
เอชซีเอ
อ่า
แล้วมันจะไปทำงานยังไงมันแทรกซึมดึงเอาไขมัน
อืม
อ่าคือหลักๆแล้วตัวนี้เนี่ยเขาศึกษากันมาว่า
ออกหรือยังไงครับ อา
ตัว Hydroxy Citric Acid เนี่ยนะฮะ
ครับ
จะไปบล็อกเอนไซม์ตัวหนึ่งที่จะไม่ให้เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินที่เรากินเข้าไปเนี่ยไปเป็น
อืม อ๋อที่กินเข้าไป
ค่ะ
ไขมันส่วนเกินพอมันไป
อ๋
อ๋อ
บล็อกตรงนี้เนี่ยมันก็
อ
ครับ
จะไปเป็น fat ไม่ได้ละ
อืม
แล้วน้ำตาลในเลือดเราก็ยังคงที่ถูกไหม
ค่ะ อือฮึ
อา
พอน้ำตาลในเลือดคงที่เราก็เหมือนว่าเรามี energy ตลอดเวลาไม่หิวละ
ครับ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าเหมือนเรามีน้ำตาลเนาะอยู่ตรงที่เมื่อใดที่น้ำตาลเราตกไปเนี่ย
อ๋อ ครับ เออ
เหมือนเราจะมือสั่นไม้สั่นนึกออกไหมเวลาเราหิว
เออจะหิว
อืมใช่
อ่าหิวข้าวก็ต้อง
จะหิว
หิวจน
รีบๆกินกินกินเยอะกินเยอะก็
สั่นเลย
อ๋
อ้วนใช่
อ๋
อ
อันนี้เนี่ย
อ
มันมีเอนไซม์ตัวนึงมาเขาจะไปบล็อกเอนไซม์ตัวนี้ตัวที่จะไปเปลี่ยนตัวน้ำตาลส่วนเกินให้ไปเป็น
ครับ อืม
ค่ะ
ไขมันนะฮะพอเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้ปุ๊บมันก็จะไม่มีไม่มีไขมันมาสะสมของเรา
เออ ครับ ครับอ๋อ
อืม
ข้อดีอีกอย่างคือน้ำตาลเราก็ยังอยู่คงที่ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าฮะ
ครับ
น้ำตาลคงที่เราก็เหมือนเรามี energize ตลอดเวลา
เขาเรียกว่าอะไรนะ Gly
ตลอดเวลา
อ่ า
Glycemic Index ใช่ไหม
อ่า
ใช่
เอ่อ
ฮะ
ก็จะมี
ที่มันแบบว่าไม่เด้งขึ้นเด้งลง
อ่าใช่ก็อยู่ตลอดเวลาแล้วทำให้เราไม่หิว
อ๋ออิ่ม
อ่า
ค่ะ
นานอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญอีก
อืม
action หนึ่งที่เด่นๆของเขา
โอ๊ยเมื่อกี้สองอย่างแล้วนะอันที่หนึ่งคือไม่เก็บไขมันสองคือทำให้น้ำตาลไม่แบบเด้งขึ้นเด้งลง
อ่าอีกอย่างข้ออ่าใช่ใช่ อ่าใช่
อันที่สามคืออะไรครับ
ข้อที่สามเนี่ยคือเขาจะไปกระตุ้นเอนไซม์ตัวหนึ่งเมื่อกี้บล็อกเอนไซม์ตัวนั้นไปแล้วแต่
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้อาจจะไปกระตุ้นเอนไซม์ที่ช่วยสลาย
ครับ
fat ฮะช่วยสลาย
อา
fat ส่วนเกินด้วย
อ๋
อื
อันนี้เป็นอีกอีก
อ
ม
อีกข้อดีหนึ่งที่จะทำให้
นะครับ
อ่า
ค่ะเอ๊ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะมีผลอะไรที่เป็นอันตรายกับร่างกาย
ครับ อืม
เอ่อพวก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 นี้เนี่ยนะฮะ
ไหมคะในอนาคตนะคุณหมอ
อืม
ก็ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีอันตราย
ครับ
อืม
อะไรก็มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติอยู่แล้วฮะก็
อืม ครับ
ค่ะ
ไม่มีไม่มีเรื่องของ
อืม
yoyo effect ไม่มีเรื่องของการติดยาหรืออะไรเพราะมันไม่ใช่ยาเนาะมัน
ครับ อืม
อ่าฮะ
เป็นเหมือนเป็นสมุนไพร
ครับ
ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสารสกัดจาก ผลส้ม
อืม
อ๋
ธรรมดา
ครับผม
ใช่ครับ
อค่ะ
ผมถามกลับไปเรื่องของผมบุกหน่อยได้ไหมครับผมบุกเนี่ยถ้าคือมันพองใช่ไหมนะครับถ้ากินมากๆไปมันจะมีปัญหาอะไรไหมครับ
นะ ใช่
อืม
คุณ
เราก็จะมีต้องต้องอ่านตามที่เขา
อืม
กำหนดมาแล้วฉลากยาเนี่ยสำคัญนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแหล่งที่มาด้วย
ครับ อืม อืม
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้เพราะว่า
อืม ครับ
เหมือนถ้าเราบางอย่างเราใช้ของที่ไม่มีคุณภาพพวกนี้เข้าไปเนี่ยเราไม่รู้ว่ากระบวนการผลิตหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่กว่าจะมากว่าจะเข้าถึงท้องเราเนี่ยนะฮะบางทีมัน
อา อามันจะมีมาตรฐานหรือเปล่า อา
อืม
มีอันตราย
ครับ
side effect เยอะฮะค่อนข้าง
อืม ครับ
ก็เราคงต้องเลือกผงบุกที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเหมือนที่
อา อา
ค่ะ
เขาเอามาทำเป็นยาอันนี้แสดงว่า
ครับ
อืม
กินได้แล้วไม่ใช่ว่าไป
อืม
ผสมตามนู่นนี่นั่นแล้วกินเข้าไปบางทีเราไม่รู้ละ
ครับ อา ถ้าในลักษณะเนี้ยสามารถควบคุมน้ำหนักได้ไหมครับถ้าตัวพวกเนี้ยเอามาช่วยในการควบคุมน้ำหนักนี่คุณหมอว่าเป็นยังไง
ได้ได้แต่แต่ว่าเราก็ต้องช่วยตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าพึ่งพึ่ง
อา อาหารเสริมพวกนี้อย่างเดียว
ข้างนอกอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้อง
ช่วยตัวเองแบบไหนบ้าง
อย่างเช่นอย่างที่บอกก็คือวินัยสำคัญมาก
อืม
อืม
เลยอาหารแต่ละอย่างที่เข้าปากไปต้องดูดีๆเลยมีกี่แคลอรี่น้ำตาลเท่าไหร่
ครับ อืม
ค่ะ
โอ้โฮ
อย่างนี้เลยฮะพวกนี้มัน
ครับ
โอ้
ค่อนข้างลึกไปใช่
แล้วเขาบอกคนญี่ปุ่นเนี่ยนับตลอดนะเออ
เออ
อ่า
อ๋อเหรอเหรอ
แต่คนไทยไม่เคยนับเรื่องนี้เลย
ใช่วันหนึ่งเนี่ยเรากินน้ำตาลได้ไม่เยอะหรอกครับ
เออ
อา
จริงๆกิน
ค่ะ
ผมว่ากินน้ำอัดลมแก้วเดียวก็หมดโควต้าแล้วต่อ
อื
อ่า
วันใช่
ต่อวันใช่ไหมครับ
ฮะออกกำลังกายก็สำคัญ
มค่ะ ค่ะ
สำคัญคือเรื่องนอนนะฮะนอนถ้านอนไม่พอเนี่ยอ้วนนะฮะแต่บางคนไม่รู้ว่ามันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อเลปติน
ครับ อ่า โอเค อ่า
ค่ะ
เลปติน
อ่าเลปตินเนี่ยทำให้เราอิ่ม
อ่าฮะ
พอนอนไม่พอเลปตินมันต่ำ
มันก็เลยหิว
มันจะ
อ๋อ
อย่างนี้เหรอ
เลยหิวแล้วก็เราก็กินละ
อ๋อ
อ๋
ทีนี้อืมใช่ใช่
แล้วครับอันนี้เพิ่งรู้กัน
อ
ครับ
นอนน้อยกินเยอะ
อ่า
แล้วกินเยอะ
เออ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เลปตินใช่ไหมครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป
ค่ะก็เลยทำให้อ้วน
เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนด้วยใช่ครับหลายๆอย่างเนาะครับผม
อ่า ครับผม อืมอ่ะ
ค่ะ
โดยสรุปอย่างที่คุณหมอบอกแล้วกัน
ค่ะ
อะไรบ้างคุณนกเมื่อกี้
ห้ามนอนดึกค่ะ
ห้ามนอนดึกครับ
อ่า
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ครับ
การเลือกรับประทานอาหารถ้าเป็นไปได้คือจดเอาไว้ก็ดีนะ
ครับ อืม ครับ
ว่ากินไปกี่กิโลแคลอรี่หรือกี่แคลอรี่แล้วอะไรเงี้ย
อืม ใช่ครับ
ครับผม
ถ้าทำได้นะ
ครับ
อ่า
เออค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมาคุยถึงเรื่องของผงบุกนะครับแล้วก็ตัวส้มแขกที่มาจากประเทศอินเดียครับว่า
เออ อยากรู้อยากรู้ อืมอืม
คุณภาพของมันเนี่ยจะช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยควบคุมน้ำหนักได้ยังไงครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าสำหรับช่วงนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณหมอสรรเสริญหัวใจมากๆเลยนะคะที่มาพูดให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการลดน้ำหนักแบบว่าถ้าเราทำเองที่บ้านเนาะ
อืม ครับใช่ครับ
นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ ช่วงหน้าครับเราไปพูดคุยกับสาวสวยท่านนี้กัน เจ้าของสูตรลดน้ำหนักไลโปทวินกันครับ
ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
เพื่อชีวิตที่ดีกว่ากับน้ำมันมะพร้าวออร์แกนิกสกัดเย็นปาริสุทธิ์
ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องไขมันซึ่งเป็นสารอาหารตัวหนึ่งซึ่งสำคัญที่สุดครับในระบบอาหารของเรานะครับเราคงจำได้ว่าเรามีอาหารหลักห้าหมู่ใช่ไหมครับไขมันเป็นหนึ่งในอาหารหลักของเรานะครับคนทั่วไปเดี๋ยวนี้มักจะเข้าใจว่าไขมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็น่ารังเกียจก็พยายามหลีกเลี่ยงไขมันก็มีการพูดกันถึงเรื่องไขมันว่ามีสองประเภทคือประเภทอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวตอนหลังคนเราก็มามักจะมาใช้ไขมันไม่อิ่มตัวกันเยอะเนื่องจากว่าเชื่อกันว่าไขมันอิ่มตัวนี้จะไปทำให้เกิดมีการสะสมของไขมันภายในหลอดเลือดในร่างกายซึ่งทำให้เป็นสาเหตุของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันตามลำดับนะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยไขมันนอกจากจะเป็นประเภทอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวแล้วเนี่ยก็ยังมี ชนิดของความยาวของไขมันมาเป็นองค์ประกอบด้วยอย่างเช่นไขมันประเภทห่วงสั้นห่วงปานกลางและห่วงยาวนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกใช้ไขมันในการบริโภคก็ตามเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงสองปัจจัยเพราะบางครั้งแล้วเนี่ยไขมันอิ่มตัวซึ่งมีขนาดห่วงโซ่ขนาดสั้นหรือปานกลางเนี่ยก็จะเป็นไขมันที่ดีนะครับเราสามารถจะบริโภคได้อย่างเช่นไขมันจากพืชนะฮะบางประเภทอย่างเช่นจากมะพร้าวเป็นต้นนะครับก็สามารถที่จะใช้บริโภคได้อย่างมีประโยชน์ต่อร่างกายครับ
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวออร์แกนิกสกัดเย็นปาริสุทธิ์
ผมเป็นคนใส่ใจสุขภาพครับ เพราะด้วยหน้าที่การงานที่ต้องทุ่มเททั้งร่างกายและสมอง ยิ่งต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ เคล็ดลับของผมไม่ยากเลยครับ ผมเลือกทานสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่เป็นประจำทุกวันครับ เพราะอุดมไปด้วยโปรตีนเข้มข้น วิตามิน แร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระ และกรดอะมิโนครบทั้ง สิบแปด ชนิด ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายและสมอง ภูมิคุ้มกันดี ชีวิตคุณก็มีความสุขได้ครับ ด้วยสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่ใส่ใจสุขภาพใช้เฮอร์บาเล่
ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
ปาริสุทธิ์น้ำมันมะพร้าวออร์แกนิกสกัดเย็น คุณภาพที่คุณไว้วางใจ ศาสตร์อโรมาเทอราปี กลิ่นหอมล้ำค่าที่นำพาความงามตามแนวธรรมชาติบำบัดสู่คุณ ใส่ใจสุขภาพใช้เฮอร์บาเล่ ดิอโรคยาคลินิก เราจริงจังเรื่องการนวด หนังสือใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ฉบับพกพาเล่มสอง ไม่ต้องจ่ายแพง แต่สุขภาพแข็งแรงแบบสุดๆ หาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และบุ๊กสมายทุกสาขา ดิอโรคยาช็อป ร้านจำหน่ายสินค้าสุขภาพและยาแผนโบราณ รูปร่างดีด้วยสุดยอดอาหารเสริมออร์แกนิกไลโปทวิน
กลับเข้าสู่รายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นนะครับ พวกเราสองคนนะครับนัดคุณแคทเอาไว้ครับในการพูดคุยถึงเรื่องของการควบคุมน้ำหนักครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าพี่แคทอยู่ตรงไหนสงสัยดูเชเลียเพลินมั้งเนี่ย
เออนั่นน่ะสิครับต้องอยู่ในนี้แน่นอนเพราะว่าดูดีมีราคา
<laughs> เออ นั่นน่ะสิ เนาะ
นะครับ คุณแคทคงชอบนะ เลย
นั่นไงนั่นไง
พี่ว่าใช่
นกก็ว่าใช่
เออ อ่าพี่แคทหรือเปล่าครับ
พี่แคทค่ะ
ค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แคท
สวัสดีค่ะ
นี่
ครับ
โอ
เลยค่ะพี่
ครับ
้ย
แคทชยันพีมสวามิวัฒน์อื
ครับผมโอ้โหนี่
ค่ะ
ม
วันนี้เราจะคุยเรื่องนี้เลยครับเรื่องของการควบคุมน้ำหนักก็ต้องคนนี้เลยถูกไหมครับเอา
ค่ะใช่ไหม
เพราะว่าเป็นคนที่ดูแลน้ำหนักได้ยอดเยี่ยมต้องถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ
ใช่ แล้วตอนนี้นะ
ค่ะ
อืม
รู้สึกเหมือนจะผอมลงกว่าครั้งที่แล้วที่เราเจอกันด้วยนะคุณนัทนะ
ผอมลงผอมลงนี่นี่
อ่านะ
เออเออเออ
นี่น้องน้องหน้าท้องหายแล้วเห็น
โอ้
โอเคนะ
ไหม อ่า
ไม่ใช่แค่ชุดนะครับคือชุดนี้มารัดมาเลยรัดมาเลย
มา
ค่ะ
แสดงว่าเรามั่นใจ
ใช่ว่า
คือใส่
ใช่ไหม
ผอมลง
เสื้อผ้าไซส์เล็กลง
อ่า
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับ เห็นบอกว่าน้ำหนักลดลงเนี่ยเป็นเกือบยี่สิบโลนะ
สิบห้ากิโล
สิบห้ากิโลโอ้โห
โล
ค่ะสอง
โอ
นะครับ
เดือนค่ะคุณผู้ชมโอ้อันนี้แบ้บ
นะ พี่แคท มีเคล็ดลับอยู่
นี่กล้าโพสให้ดูนะ
อ่า
นี่นี่
อ่
เอ่อ
นี่เป็นไงล่ะ
า
ของจริงไม่ได้ขโมงขมแมวอะไร
ใช่ค่ะ โพสได้แข่งไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปคุยกันดีกว่าว่า
แข่งแข่งกับน้องนก
มีมันมีเคล็ดลับอะไรเห็นบอกว่าเป็น
เออ ใช่ใช่
ค่ะ
อะไรมีส้มแขก
เป็นส้มแขกจากอะไรที่ไหนนะอินเดียเหรอคะโอ
อืม อินเดียค่ะ
อ่านะครับนี่เป็นแบบว่าเคล็ด
้
ใช่
ลับเลยเดี๋ยวไปคุยกันดีกว่า
สั่งตรงมาจากอินเดียด้วยนะ
ค่ะ ดีจังเลยงั้นไป
ครับ อืม
ค่ะ
หาที่นั่งเลยคุณเล็งไว้แล้ว
ครับผม
ดีค่ะ
ตรงนั้นคุณคุณแคทเชิญค่ะพี่แคท
ไปครับ
อ่าได้เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยเชิญเลย
เชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ค่
เชิญเลยครับพี่แค
พี่แค
ะ
ทครับ
ท
มานั่งคุยกันดีกว่านะครับว่าทำไมพี่แคทเนี่ย
ได้เลยค่ะ
อืม
ดูแลสุขภาพได้ดีแล้วก็ดูหุ่นยัง fit firm อยู่
ถูก
อ๋อ
นะครับ
ต้องเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณ
ค่ะ
อืม
ดิฉันว่ามาทบทวนก่อนดีไหม
ครับ
ค่ะ
ว่าเวลาที่พี่แคทมารายการเราตั้งแต่แรกๆเนี่ยพี่แคทมาบอกอะไรกับพวกเราบ้าง
อืม มาบอกเลยนะ
เออมาบอกอะไรบ้าง
ทบทวนหรือประจานคะ
ทบทวนฮะ
ทบทวนสิเพราะมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยค่
ทบทวนนะคะ ค่ะ
ครับอืมอ่ะยังไงบ้างคือตอนแรกเนี่ยพี่แค
ะเนาะ
ค่ะ
ทเนี่ยตรงๆนะอ้วนกว่านี้อ้วนกว่านี้
อืม
มาก
<laughs> อ้วนกว่านี้นะตอนไปออกรายการเรานะ
ใช่
ค่ะ
อ่าแล้วก็ผิวพรรณยังไม่แบบเนียนขนาดนี้นะ
ใช่ ถูก
อืม
นะหลังจากคราวที่แล้วคราวที่แล้วผมจำได้ตอนออกตัวเนี้ยผลิตภัณฑ์ตัวไลโปทวินใช่ไหมครับ
ไลโปทวินค่ะ
ก็เลย ได้ทดลองทานดูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทานไปทานมาผอมลงนะครับแต่ต้องให้
นั่นน่ะสิ
อืม
พี่แคทเล่านิดนึงว่าไอ้จังหวะนั้นน่ะผอมลงมันเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
ได้ค่ะคือถ้าเกิดเดี๋ยวเขาจะมีรูปขึ้นมาแน่เลยรูปที่จะประจานพี่เนี่ย
อ่า
มันก็จะเป็นรูปที่พี่คือพี่ทำธุรกิจร้านจิวเวลรี่นะ
<laughs>
ครับ
ค่ะ
คะก็คือเปิดร้านเพชรนะคะ
ครับ
เวลาที่เราเฝ้าตู้อ่ะ
เข้าตู้มา
คือต้องใช้คำว่าเฝ้าตู้เพราะลูกค้าเนี่ย
เป็นไง
อืม
ครับ
จะต้องอยากซื้อกับเจ้าของ
เออนั่นน่ะสิ
ค่ะ
อ่าฉะนั้นเราก็เหมือนจะขยับไปไหนไม่ได้ก็เหมือนแทบจะกินนอนในร้านป้า
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็
ถูก
ใช่
คือเหมือนเวลาใครมีซื้ออะไรมาฝากก็
ค่ะ เหมือนใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเลยนะเออ
จะต้องทานฉะนั้นเรื่องน้ำหนักตัวก็จะขึ้นตลอดนะคะ
ค่ะ
อืม
บวกกับมีน้องแล้วด้วยคือเวลาผู้
ครับ
อืม
หญิงเนี่ยตอนสาวๆผอมทุกคนนะคะสวยทุกคน
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่พอเรามีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮอร์โมน
อืม
ค่ะ
หรือร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะก็จะทำให้น้ำหนักตัวเราขึ้นได้เสมอเลย
ครับ อืม
อ่าฮะ
และอย่างพี่แคทเนี่ยเป็นคนที่โยโย่จากการมีน้อง
ครับ
ค่ะ
ก็คือตอนแรกหนักแค่สี่สิบห้ากิโล
สี่สิบห้ากิโลโหตัวตัวจิ๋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 ว
อุ้ย เท่ากันใกล้ๆเคียง
สวยเชียว
ใกล้